สวัสดีครับ ผมนายคณาทิพย์สาพลภัยนะครับ ผมมาจากกลุ่ม B1 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองาน Pitch Deck ของกลุ่ม B1 หัวข้อข้าวฮางผงชงดื่มดูดีครับผม ปัญหาที่พบนะครับ ก็คือผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยมีทางเลือกในการรับประทานอาหารที่น้อยทำให้ผู้สูงอายุได้รับสารอาหารที่ไม่ค่อยครบถ้วนนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะไม่ประโยชน์หรือว่าได้ประโยชน์น้อยทำให้ส่งผลต่อสุขภาพ เช่นอาจจะผิวพรรณไม่ดี ร่างกายอาจจะไม่แข็งแรง หรือว่าถ้าเป็นแผล แผลอาจจะหายช้า แล้วก็หลาย ๆ ปัจจัยนะครับ เพราะว่ามาจากผู้สูงอายุบางคนเองก็กินอาหารไม่ตรงต่อช่วงอายุที่ควรรับประทาน หรือว่าผู้สูงอายุบางคนก็กินอาหารที่มีรสจัดเหมือนกับคนที่อายุไม่เยอะอะไรอย่างนี้ครับ กลุ่มเรานะครับก็เลยจัดการโดยวิธีการคิดค้นข้าวฮางผงชงร้อน ซึ่งข้าวฮางผงชงร้อนที่มีอยู่ตามท้องตลาด ยังไม่มีรสชาติที่ดีพอครับ อันนี้จะทำให้รับประทานได้ง่าย เพราะว่าไม่มีน้ำตาลแต่มีรสหวาน คือใช้อินูลินเข้าไปช่วยครับผม ในตัว product นี้นะครับข้าวฮางนี้นะครับ คือใช้เวลารับประทานครับ ใช้ผงข้าวฮาง 15 กรัม หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะครับผม ตักมาผสมกับน้ำร้อน 150 มิลลิลิตรครับผม หรือ 1 แก้วกาแฟ หรือเราอาจจะเอาไปผสมกับกาแฟ หรือว่าโกโก้ก็ได้ครับผม เพื่อที่จะทำให้ทานง่ายขึ้นอีก แต่ว่าแนะนำว่าถ้าอยากได้กลิ่นของข้าวฮาง ก็สามารถรับประทานแบบว่าแค่ข้าวฮางผงกับน้ำร้อนก็จะได้รสชาติที่โอเคอยู่นะครับ ความต้องการของตลาดนะครับตั้งใจว่าจะเกาะกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นจุดที่ผู้สูงอายุเยอะที่สุดในประเทศเราก่อนนะครับตั้งใจว่าจะเริ่มจากกรุงเทพครับผม และค่อยๆกระจายไปที่ปริมณฑลและไล่ไปที่ต่างจังหวัดครับผม รูปแบบ Business Model นะครับ คือตั้งใจว่าจะลงทุนด้วยเงิน 25 ล้านครับผม แล้วก็จะขายกล่องละ 150 บาทครับผม ตั้งใจว่าในระยะเวลา 3 ปีเนี่ยจะทำกำไรให้ได้ 1,200 ล้านบาทครับผม แบบไม่หักกำไรนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะโปรโมทสินค้าด้วยวิธีการด้วยสถานการณ์บ้านเราตอนนี้นะครับ บ้านเมืองตอนนี้ ตั้งใจว่าจะจัดอีเวนต์โดยการใช้การจัดอีเวนต์ออนไลน์ผ่านแอป Zoom หรือว่าอาจจะเป็น Google Meet ครับผมที่แบบว่าทำให้เราได้มารีวิวหรือว่าโฆษณาสินค้าของเราได้ง่ายครับผมแล้วก็ในอีกหนึ่งวิธีคืออาจจะจัด partner กับกรมธุรกิจชาวนาครับ เพื่อที่จะได้รับซื้อข้าวฮางจากชาวนาจากทางต่างจังหวัดมาพัฒนาครับผม ข้อได้เปรียบทางการค้านะครับ คือผมที่ผมคิดมาคือ easy to use ครับผม คือใช้ง่าย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วใช้งานง่าย รับประทานง่าย แล้วก็ดีไซน์ของแบรนด์ที่มินิมอลครับผม อาจจะดูไม่ได้หรูหรา แต่ว่าตอบโจทย์กับคนในหลาย ๆ กลุ่มได้ครับผม แล้วก็มีรสชาติที่ดี ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น มีรสชาติที่รับประทานง่ายกว่าข้าวฮางผงชนิดอื่นแน่นอนครับผม เพราะว่ามีการเติมอินูลินเข้าไป ครับผม ก็ต้องขอบคุณทีมของกลุ่ม B1 ด้วยนะครับ ทั้งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ แล้วก็จากวิทยาลัยพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับผม ที่ช่วยกันคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์นวัตกรรมนี้ขึ้นมาครับผม ขอบคุณครับหลังจากนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับการฟังบรรยายครับ สวัสดีครับ